สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปไลฟ์ EP 2นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจะอากาศระอุแล้วนะฮะ เหมือนวันนี้จะร้อนหนักเป็นพิเศษยังไงไม่รู้นะครับผมนะฮะ ทางที่ยังเช้าอยู่เลยนะทุกคนนะ7 นาฬิกากับอีก8 นาทีเท่านั้นเองนะแต่แดดร้อนมาแล้วนะ สำหรับท่านที่รับชมอยู่ใน EP 1นะก็อย่าลืมกระโดดไปอยู่ด้วยกันต่อใน EP 2เนาะนะครับผมนะครับ
ภาษาญี่ปุ่นขอโทษนะคะสอนใจ
รถกับข้าวมาแล
คุณครูสอน้
ว
นะคะ มาแล้วมาแล้วกับข้าวมาแล้วมี
มีอะไรกินเนาะ
กับข้าวมาแล้วเสื
วันนี้สงสัย
อพาไปกับข้าวมาแล้วครับ
เขาจะเอาไปหมดแล้วอร่อยอร่อยเนาะ
คุณแม่คำสายกับข้าวมาแล้วครับ
สวัสดีลุงต้อย
จ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนเช้า
นี่นะฮะรถกับข้าวมาแล้วนะฮะ
ค่อยข้าวหลามนี่ค่อยจะอยากอยู่บ่คือเหลือแต่แบบนี้แบบนี้
ข้าวกล้อง ผมแมลงวัน
โอ
โอ้ป้ลาน่ากินอยู่นะปลายังนะ
ค่อยบ่อยากปลาแล้วบัดนี้ค่อยบ่อยากปลา
โอ้ 20 บาทเอง
ค่อยสิอยากอีหยังบัดนี้โอ
ข้าวหลามด้วยวันนี้
มีข้าวหลาม10 บาท
้ยยาแม่ข่อย เฮ็ดอันนี้เท่าไหร่นี่
เอาปลาดุกมาย่างกินดีไหมเนาะตา
40 บาท
เอาปลาดุกย่างไหมตา
ข่อยสิเอาตัวนี้ล่ะ
แมลงวัน เดี๋ยวผมไปไล่ลงภูกระโล้นให้มันขี่รถผมมา
ตาอยากกินอะไรไหมตา
แกงใส่ตับบ่เนาะ
เด็กมันชอบขึ้นรถเลยครับคุณสายใช่ไหมเด็กมันชอบนั่งรถ
ปลาดุก ไม้ละ 20มี3 ตัวทุกคนนะปลาดุกแดดเดียวน่ะน่ากินอยู่นะ
เอาเงินข่อยมาบัดนี้อ้าว
เป็นเท่าไหร่ครับ
เนี่ย
ขอ500เด้อ
จ้า ข่อยก็เอาแค่นี้ล่ะเพราะว่าข่อยย่าน
อะไรอ่ะลูกชิ้นยักษ์เหรอ
ใช่ปิงปองหนูปิงปอง
คุณตาซื้ออะไร
เฮ็ด
บาทเองไปลวก
กับข้าวนะเอามาดูกัน
ใส่มาม่าก่อนอาลีดอย
ข่อยได้200ข่อยก็ซื้ออันนั้นแล้วก็ซื้ออันนี้ก็
ในตู้เย็นก็มีนะลูกชิ้น
สาม
เบิดแล้ว
ปลาแล้วก็
เอาคุณแม่นับดูก่อน500 500คุณแม่
ขณะนี้คอยนะจองอยู่น่ะ
400มาแล้วครับ
ขอบคุณทุกท่านใน EP ที่1นะฮะตอนนี้ขึ้นไลฟ์ EP 2แล้วนะฮะ
เจ้านี่ค่อย
คุณ ACS คุณแม่ส้มเกลี้ยง
เอาจ้ะ
132ค่ะมามามือก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมนะขอบคุณครับนะฮะ
เอาแลกหน่อยค่ะ
เอาไปแลกใหม่เดี๋ยวผม
คุณลีลาวดีใช่ค่ะทุกอย่างไม่คงที่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ
นับแล้วกันเลยนะเมื่อกี้ผมให้ 900แล้วนะ
เราต้องปรับ
จ้าจ้า
นับดูอีกที
ตัวรับนะกับมันเนาะนะฮะขอบคุณ
ออกไปสองใบ
เออ
ครับ
เหลืออีก
หนึ่งสอง
แลกแลกเงินแลก
สาม สี่ห้า หกเจ็ด
อะไร
แปดตัวนี้
แปด
เก้า
เก้า
ถือพอถือกินดอนเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาเงินบาทเด้บาทนี้เอามาทำไม
ถือขนาด แจ้งให้แม่คำใสเลย
เงินเหรียญห้าเหรียญบาทบาทนี้20 บาท
ว้า ว
แจ้งไปให้ปันไม่เท่าเลยบัน
เป็นหนี้เป็นสินเขาหลาย
ไม่คิดจะแบ่งให้ช่องอื่นบ้างเลยเหรอ
ครับครับ
มีอยู่1,000 กว่าคนเนี่ย
ตาซื้อปลาดุกย่างเอ้ยปลาดุกแดดเดียวแดดเดียวนะทุกคน
เออ มากต่อ
ถ้ามันบ่มีเงินแล้วก็เป็นหนี้กัน
เอาไปแกงใส่อะไรตา
ครับผม
อ๋อตาบอกว่าเอาปลาดุกแดดเดียวไปแกงใส่หน่อไม้ต้ม
เออเอาลูกเอา 2 บาท
นมสี่กล่องนมเปรี้ยวสี่กล่องเมื่อเช้า
2 บาทแล้วก็อีก 30ค่ามาม่า
ติด
ค่ามาม่ามือก่อนนั่นเดจะเอาไปใส่บาตร
นี่ยัง โอ้ยเอาไปจ่ายแล้ว
ไปใส่น้ำเพอ
เอาจ่ายน้ำเจ้านั่นแหละเจ้าก็เอา30กรอกไปโอ้สิมา <laughs> มื้อนี้ก็สิจ่ายข่อยยังว่าอีนางเอาอันนี้มา
เดี๋ยวเขาจะเริ่ม
อันนี้เขาเอิ้นผักอันอย่างเนี่ย
โอ้ยมีเงินอยู่ 30จะติด2 บาท
มาละ
อ๋อ
พอนะแม่เนาะ
<coughs> ยอดมะระใหญ่
อย่ามาจดไดอีแม่เอาใจ
ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ข่อยตีเจ้าได้ข่อยเช็ด
<coughs> โอ้คันคอ
2 บาทนี่ข่อยก็เช็ด
เด็กสมองมันลืมมันลืม
มื้อนี้ก็100 นึงเอาพอ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเสือลูกต้อมไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วลุงต้อยไปต่อแล้วที่กกตูม
มาตัว2 บาทก็หายกันเด้อ
41 บาท